แน่นอนนี่คือฉากเปิดเรื่องที่จะดึงดูดผู้ชมของคุณ เสียงก้องกังวานของช้างร้องอย่างโกรธเกรี้ยว เกิดอะไรขึ้นในป่าสงบแห่งนี้ ทำไมช้างเผือกผู้สง่างามถึงต้องโกรธแค้น และพระภิกษุรูปนั้นเขาถูกจับกุมด้วยเหตุผลใด เตรียมพบกับเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อ เมื่อสัตว์ร้ายแห่งป่าลุกขึ้น เพื่อปกป้องความบริสุทธิ์และความยุติธรรม คุณจะคาดเดาตอนจบของเรื่องนี้ได้หรือไม่ อย่าพลาดจนกว่าจะถึงนาทีสุดท้าย ณ กลางป่าสงบ เสียงนกร้องว่าวมาตามลม แสงแดดยามบ่ายสาดส่องรำไร พระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งสมาธิใต้ต้นโพใหญ่ จู่ๆก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์บุกเข้ามา พวกเขาตรงเข้าไปจับกุมพระสงฆ์ ใบหน้าของพระสงฆ์ยังคงสงบ ไม่มีทีท่าขัดขืน ความเงียบปกคลุมทั่วบริเวณ อากาศเริ่มหนักอึ้ง ทันใดนั้นเอง เสียงร้องดังก้องกังวานไปทั่วป่า เสียงนั้นทุ้มต่ำและน่าเกรงขาม พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเล็กน้อย กลุ่มชายฉกรรจ์ชะงัก หันมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง จากเงามืดของพุ่มไม้ใหญ่ ร่างมหึมาสีขาวค่อยๆ ปรากฏ เป็นช้างเผือก งายาวโค้งสีขาวบริสุทธิ์ ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองมาอย่างดุดัน กลุ่มชายฉกรรจ์หน้าซีดเผือด พวกเขาไม่เคยเห็นช้างเผือกตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ช้างเผือกก้าวเท้าเข้ามาใกล้ แต่ละย่างก้าวหนักแน่นและมั่นคง เสียงลมหายใจของมันดังสนั่น ราวกับคำราม พระสงฆ์ยังคงนั่งสงบนิ่ง มองดูเหตุการณ์ด้วยความเมตตา ช้างเผือกหยุดอยู่ตรงหน้ากลุ่มชายฉกรรจ์ มันใช้งวงยาว ค่อยๆดันร่างของพวกเขา ให้ถอยห่างจากพระสงฆ์ กลุ่มชายฉกรรจ์ตกตะลึง ไม่กล้าขยับเขยื้อน พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมช้างเผือกถึงออกมาปกป้องพระสงฆ์ ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจ ช้างเผือกส่งเสียงร้องอีกครั้ง เสียงนั้นหนักแน่นและเด็ดขาด ราวกับคำสั่ง กลุ่มชายฉกรรจ์ตัดสินใจ พวกเขาค่อยๆปล่อยมือจากพระสงฆ์ แล้วรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก หายลับไปในที่สุด ช้างเผือกหันกลับมามองพระสงฆ์ มันย่อตัวลงเล็กน้อย ราวกับแสดงความเคารพ พระสงฆ์ลืมตาขึ้น มองช้างเผือกด้วยรอยยิ้ม บรรยากาศกลับมาสงบอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมพัดเบาๆ และเสียงนกร้องแว่วมา แสงแดดยามบ่ายยังคงสาดส่อง แต่ความรู้สึกเมื่อครู่ ยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำ ถึงพลังอำนาจที่แฝงอยู่ในความเมตตา และการปรากฏตัวอันน่าตกตะลึงของ พยัคฆ์สารแห่งป่า เรื่องราวนี้ยังไม่จบ ความเงียบสงบกลับคืนมาสู่ผืนป่า พระสงฆ์ค่อยๆลุกขึ้นยืน ทอดสายตาไปยังทิศทางที่กลุ่มชายฉกรรจ์วิ่งหนีไป แววตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตา ช้างเผือกยืนอยู่ข้างกายท่าน ใช้งวงสัมผัสเบาๆที่จีวร เป็นการแสดงความเคารพและปกป้อง พระสงฆ์ยื่นมือไปลูบศีรษะของช้างเผือกอย่างอ่อนโยน สัมผัสอันอบอุ่นนั้นทำให้ช้างเผือกส่งเสียงร้องเบาๆในลำคอ ราวกับเป็นการตอบรับ แสงแดดยามบ่ายเริ่มคล้อยต่ำลง เงาของต้นไม้ทอดยาว บรรยากาศในป่าเริ่มเย็นลงเล็กน้อย พระสงฆ์หันกลับไปยังต้นโพ ท่านเก็บรวบรวมสัมภาระเพียงเล็กน้อย เตรียมที่จะเดินทางต่อไป ช้างเผือกก้าวตามท่านไปอย่างใกล้ชิด เดินเคียงข้างกันไปตามทางเดินเล็กๆในป่า สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ นานาชนิดของพืชพันธุ์เขียวขจี เสียงใบไม้ไหวตามลม เสียงแมลงต่างๆร้องระงม เป็นเสียงธรรมชาติที่สงบและรื่นหู พระสงฆ์และช้างเผือกเดินลึกเข้าไปในป่า ผ่านลำธารใสเย็น น้ำไหลเอื่อยๆกระทบกับโขดหิน เกิดเป็นเสียงดังก้องกังวานเล็กๆ สัตว์ป่าต่างๆที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ต่างหยุดชะงักเมื่อเห็นช้างเผือก พวกมันมองดูด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีตื่นกลัว ราวกับรับรู้ถึงความเมตตาที่แผ่ออกมาจากพระสงฆ์และความสง่างามของช้างเผือก เมื่อถึงยามเย็น พระสงฆ์หยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่ ท่านนั่งลงบนพื้นดิน ช้างเผือกยืนอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆ ทำหน้าที่เป็นองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ พระสงฆ์หยิบอาหารเพียงเล็กน้อยออกมา เป็นข้าวเปล่าและผักต้ม ท่านฉันอาหารอย่างเรียบง่าย ไม่ได้สนใจกับความสะดวกสบาย ความสุขของท่านอยู่ที่ความสงบของจิตใจ และอิสระจากกิเลสทั้งปวง หลังจากฉันอาหารเสร็จ พระสงฆ์ก็เริ่มสวดมนต์ เสียงสวดเบาๆดังก้องไปทั่วบริเวณ เป็นภาษาบาลีที่ศักดิ์สิทธิ์ ช้างเผือกนั่งลงข้างๆ หลับตาลงอย่างสงบ ราวกับรับฟังบทสวดนั้นด้วยความเคารพ ค่ำคืนมีเยือน ความมืดมิดปกคลุมทั่วผืนป่า มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดลงมาจากใบไม้ และแสงจากหิ่งห้อยที่กระพริบระยิบระยับ พระสงฆ์นอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ช้างเผือกยังคงเฝ้าระวังภัยอยู่ใกล้ๆ มันใช้หูขนาดใหญ่โบกไปมา คอยฟังเสียงต่างๆที่ดังมาจากรอบทิศทาง ดวงตาสีดำสนิทของมัน สามารถมองเห็นได้ดีในความมืด หากมีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้น มันพร้อมที่จะปกป้องพระสงฆ์ทันที รุ่งเช้าวันใหม่ แสงอาทิตย์ค่อยๆสาดส่อง ปลุกให้สรรพชีวิตตื่นขึ้น พระสงฆ์ลุกขึ้นจากที่พัก ท่านล้างหน้าด้วยน้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบไม้ แล้วเริ่มออกเดินทางต่อ ช้างเผือกยังคงติดตามท่านไปอย่างไม่ลดละ การเดินทางดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ผ่านป่าเขาลำธารและทุ่งหญ้า บางครั้งก็พบเจอกับผู้คน ชาวบ้านที่พบเห็นพระสงฆ์และช้างเผือก ต่างก็แสดงความเคารพและศรัทธา พวกเขาถวายอาหารและน้ำดื่ม ด้วยความเต็มใจ พระสงฆ์รับสิ่งของเหล่านั้นด้วยความขอบคุณ และให้พรแก่พวกเขา เรื่องราวของพระสงฆ์รูปหนึ่ง ที่มีช้างเผือกเป็นเพื่อนร่วมทาง ค่อยๆแพร่กระจายไปในวงกว้าง ผู้คนต่างก็อยากรู้ว่าทำไมช้างเผือก ถึงได้ติดตามและปกป้องพระสงฆ์ บางคนเชื่อว่าพระสงฆ์รูปนี้ เป็นผู้มีบุญญาธิการสูง มีอำนาจจิตที่สามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ บางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสที่ทำให้ทั้งสองได้มาพบเจอกัน และมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง แต่ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไร สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือ ความสงบและความเมตตา ที่แผ่ออกมาจากพระสงฆ์และความจงรักภักดีของช้างเผือก การเดินทางของทั้งสองยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าจะสิ้นสุดลงที่ใด แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ ความผูกพันระหว่างพระสงฆ์และช้างเผือก จะเป็นตำนานเล่าขาน สืบต่อไปอีกนานแสนนาน และในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางลึกเข้าไปในป่า ก็ได้ยินเสียงคนร้องโวยวายดังมาจากทางด้านหน้า เสียงนั้นเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและหวาดกลัว พระสงฆ์และช้างเผือกชะงักเท้า มองหน้ากันด้วยความสงสัย พระสงฆ์ตัดสินใจ ท่านจะเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ช้างเผือกพยักหน้าเบาๆ ทั้งสองค่อยๆเดินเข้าไปตามเสียงนั้น เมื่อใกล้ถึงที่มาของเสียง ก็ได้เห็นภาพที่น่าตกใจ กลุ่มคนจำนวนมากกำลังล้อมรอบ สัตว์ร้ายขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง มันมีรูปร่างคล้ายเสือ แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ขนสีดำลายพาดกลอนสีทอง ดวงตาสีแดงก่ำ กำลังขู่คำรามใส่กลุ่มคนเหล่านั้น กลุ่มคนพยายามที่จะขับไล่มัน ด้วยการขว้างปาหินและใช้ไม้ทุบตี แต่สัตว์ร้ายก็ยังคงดุดัน และดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บด้วย พระสงฆ์เห็นดังนั้น ก็รู้สึกสงสารสัตว์ร้ายตัวนั้น ท่านค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ กลุ่มคนที่เห็นพระสงฆ์เดินเข้ามา ก็พยายามที่จะห้ามปราม เพราะกลัวว่าท่านจะได้รับอันตราย แต่พระสงฆ์ก็ไม่ได้สนใจ ท่านเดินเข้าไปหาสัตว์ร้ายอย่างช้าๆ ด้วยใบหน้าที่สงบ เมื่อสัตว์ร้ายเห็นพระสงฆ์เดินเข้ามา มันก็หยุดขู่คำราม มองดูพระสงฆ์ด้วยความสงสัย ดวงตาที่เคยดุดัน เริ่มอ่อนลงเล็กน้อย พระสงฆ์นั่งลงบนพื้นดิน ห่างจากสัตว์ร้ายพอสมควร แล้วเริ่มสวดมนต์ เสียงสวดมนต์ของท่าน ดังแว่วมาอย่างนุ่มนวล ราวกับเป็นการปลอบประโลม สัตว์ร้ายค่อยๆหมอบลง จ้องมองพระสงฆ์ด้วยความสนใจ เสียงสวดมนต์ยังคงดำเนินต่อไป บรรยากาศที่เคยตึงเครียด ค่อยๆผ่อนคลายลง กลุ่มคนที่ยืนดูอยู่รอบๆ ต่างก็รู้สึกประหลาดใจ ที่เห็นสัตว์ร้ายยอมสงบลง เมื่อได้ยินเสียงสวดมนต์ หลังจากสวดมนต์จบ พระสงฆ์ก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน ท่านยื่นมือไป สัมผัสเบาๆที่ศีรษะของสัตว์ร้าย สัตว์ร้ายไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืน มันปล่อยให้พระสงฆ์สัมผัสตัวมันอย่างง่ายดาย พระสงฆ์สำรวจบาดแผลที่ขาของสัตว์ร้าย พบว่ามีรอยถูกของแหลมแทง ท่านจึงใช้ผ้าสะอาด พันแผลให้กับมันอย่างเบามือ สัตว์ร้ายเลียมือของพระสงฆ์ เป็นการแสดงความขอบคุณ กลุ่มคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ต่างก็พากันตกตะลึง พวกเขาไม่เคยเห็นสัตว์ร้ายที่ดุร้ายเช่นนี้ ยอมเชื่อฟังคนง่ายๆเช่นนี้มาก่อน พระสงฆ์หันไปพูดกับกลุ่มคนเหล่านั้น ด้วยน้ำเสียงที่เมตตา สัตว์ทุกชนิดล้วนมีชีวิตจิตใจ พวกมันก็ต้องการความรักและความเมตตา เช่นเดียวกับเรา กลุ่มคนฟังคำพูดของพระสงฆ์ก็รู้สึกสำนึกผิด ที่เคยทำร้ายสัตว์ร้ายตัวนี้ พวกเขาค่อยๆถอยห่างออกไป ปล่อยให้พระสงฆ์และสัตว์ร้ายอยู่ด้วยกัน ช้างเผือกยืนอยู่ข้างๆ พระสงฆ์มองดูเหตุการณ์ด้วยความสงบ มันรับรู้ถึงความเมตตาที่พระสงฆ์มีต่อสัตว์ทุกชนิด และเข้าใจว่าทำไมพระสงฆ์ถึงได้รับการปกป้องจากสัตว์ต่างๆในป่า พระสงฆ์ใช้เวลาสักครู่ ในการดูแลสัตว์ร้ายตัวนั้น จนกระทั่งมันสามารถลุกขึ้นยืนได้อย่างแข็งแรง เมื่อเห็นว่าสัตว์ร้ายหายดีแล้ว พระสงฆ์ก็เตรียมที่จะเดินทางต่อไป สัตว์ร้ายเดินตามพระสงฆ์และช้างเผือกไป สักพักใหญ่ ก่อนที่จะหยุดลง แล้วมองทั้งสองด้วยความอาลัย ก่อนที่จะหันหลัง และเดินกลับเข้าไปในป่าลึก พระสงฆ์และช้างเผือกมองตาม จนกระทั่งสัตว์ร้ายหายลับไป จากนั้นทั้งสองก็เริ่มออกเดินทางต่อ การเดินทางในวันนี้ เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าประหลาดใจ แต่พระสงฆ์ก็ยังคงดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความสงบและเมตตา ท่านรู้ดีว่าทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ล้วนมีความเชื่อมโยงกัน และควรได้รับการดูแลด้วยความรัก เรื่องราวของพระสงฆ์และช้างเผือก ยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาจะพบเจอกับอะไรอีกบ้าง ไม่มีใครรู้ เรื่องราวยังไม่จบ นอนขดตัวอยู่บนพื้นถ้ำ ร่างเล็กสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตาและคราบดิน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดูเหมือนว่าเธอจะหลงทางหรือพลัดพรากจากครอบครัว พระสงฆ์รีบเข้าไปหาเด็กหญิงคนนั้น ท่านนั่งลงข้างๆเธออย่างอ่อนโยน แล้วเอื้อมมือไปสัมผัสศีรษะของเธอเบาๆ เด็กหญิงสะดุ้งตกใจ เงยหน้าขึ้นมองพระสงฆ์ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง เมื่อเห็นว่าเป็นพระสงฆ์ สีหน้าของเธอก็เริ่มคลายความตื่นกลัวลงเล็กน้อย พระสงฆ์ยิ้มให้เธออย่างเมตตา แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า หนูเป็นใครมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เด็กหญิงยังคงสะอื้นไห้ ไม่สามารถตอบคำถามของพระสงฆ์ได้ พระสงฆ์จึงค่อยๆปลอบประโลมเธอ ท่านลูบศีรษะและหลังของเธอเบาๆ จนกระทั่งเธอเริ่มสงบลง หลังจากนั้น เด็กหญิงก็เล่าเรื่องราวของเธอให้พระสงฆ์ฟัง เธอชื่อ น้องแก้ว อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากที่นี่ เมื่อวานนี้เธอเดินตามผู้ใหญ่เข้าไปในป่า เพื่อเก็บของป่า แต่ระหว่างทาง เธอพลัดหลงกับผู้ใหญ่ และไม่สามารถหาทางกลับหมู่บ้านได้ เธอเดินหลงทางอยู่ในป่าทั้งวันทั้งคืน จนกระทั่งมาถึงถ้ำแห่งนี้ ด้วยความเหนื่อยล้าและหิวโหย เธอจึงร้องไห้ออกมา พระสงฆ์ฟังเรื่องราวของน้องแก้วด้วยความเห็นใจ ท่านรู้ดีว่าการหลงทางในป่า เป็นเรื่องที่อันตรายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กตัวเล็กๆ ท่านให้กำลังใจน้องแก้ว และบอกว่าไม่ต้องกลัว เพราะท่านและช้างเผือกจะช่วยเธอ น้องแก้วมองไปที่ช้างเผือก ซึ่งยืนอยู่ข้างหลังพระสงฆ์อย่างเงียบๆ ความหวาดกลัวในแววตาของเธอค่อยๆจางหายไป เมื่อเห็นความอ่อนโยนและความเมตตา ที่แผ่ออกมาจากดวงตาของช้างเผือก พระสงฆ์แบ่งอาหารและน้ำดื่มที่มีอยู่ ให้กับน้องแก้ว เด็กหญิงกินอาหารอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความหิวโหย หลังจากนั้น พระสงฆ์ก็ให้น้องแก้วนอนพักผ่อน บนผ้าห่มที่ท่านนำติดตัวมา น้องแก้วนอนหลับไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความเหนื่อยล้า พระสงฆ์นั่งเฝ้าน้องแก้วอยู่ข้างๆ ท่านยังคงรู้สึกกังวล เกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอ และอยากที่จะพาเธอกลับไปหาครอบครัวให้เร็วที่สุด รุ่งเช้าวันใหม่ น้องแก้วตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เมื่อเห็นพระสงฆ์นั่งอยู่ข้างๆ เธอก็ยิ้มให้ท่านอย่างสดใส พระสงฆ์ถามน้องแก้วว่า เธอพอจะจำทางกลับหมู่บ้านได้หรือไม่ น้องแก้วพยักหน้า แล้วบอกว่าพอจะจำได้ลางๆ พระสงฆ์ตัดสินใจ ที่จะพาน้องแก้วกลับหมู่บ้าน ท่านขึ้นขี่หลังช้างเผือก และให้น้องแก้วซ้อนท้าย ช้างเผือกค่อยๆเดินออกจากถ้ำมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่น้องแก้วชี้ การเดินทางกลับหมู่บ้าน เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากเส้นทางที่วกวนและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ช้างเผือกก็สามารถพาพวกท่าน ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ระหว่างทาง พระสงฆ์คอยดูแลน้องแก้วอย่างใกล้ชิด พูดคุยและให้กำลังใจเธอ เพื่อไม่ให้เธอรู้สึกหวาดกลัว น้องแก้วเริ่มคุ้นเคยกับพระสงฆ์และช้างเผือกมากขึ้น เธอเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอให้ฟัง อย่างสนุกสนาน พระสงฆ์และช้างเผือกต่างก็รับฟังเธออย่างตั้งใจ จนกระทั่งในที่สุด พวกเขาก็มาถึงบริเวณที่คุ้นเคย น้องแก้วชี้ไปยังทิศทางหนึ่ง แล้วบอกว่าหมู่บ้านของเธออยู่ทางนั้น พระสงฆ์และช้างเผือกเดินตามที่น้องแก้วบอก เมื่อใกล้ถึงหมู่บ้าน น้องแก้วก็ตะโกนเรียกชื่อพ่อแม่ของเธอ ไม่นานนัก ก็มีเสียงตอบรับดังมาจากในหมู่บ้าน แล้วร่างของผู้ชายและผู้หญิงคู่หนึ่ง ก็วิ่งออกมาจากบ้านด้วยความตกใจ เมื่อเห็นน้องแก้ว พวกเขาก็รีบวิ่งเข้ามากอดเธอ ด้วยความดีใจและโล่งอก พ่อแม่ของน้องแก้ว ขอบคุณพระสงฆ์และช้างเผือกอย่างมาก ที่ช่วยเหลือน้องแก้วเอาไว้ พวกเขาเล่าว่า หลังจากที่น้องแก้วหายตัวไป พวกเขาก็ออกตามหาเธอทั้งวันทั้งคืน แต่ก็ไม่พบร่องรอย พวกเขารู้สึกสิ้นหวังมาก และคิดว่าคงจะไม่ได้เจอลูกสาวอีกแล้ว แต่ด้วยความเมตตาของพระสงฆ์และบารมีของช้างเผือกทำให้น้องแก้วปลอดภัย และได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้ง พระสงฆ์ให้พรแก่ครอบครัวของน้องแก้ว ขอให้พวกเขามีความสุขและความเจริญ จากนั้นท่านก็กล่าวลา เพื่อออกเดินทางต่อไป พ่อแม่และชาวบ้านต่างก็มาส่งพระสงฆ์และช้างเผือก ด้วยความเคารพและศรัทธา พวกเขามองตามจนกระทั่งร่างของทั้งสองลับสายตาไป เรื่องราวของพระสงฆ์และช้างเผือก ที่ช่วยเหลือน้องแก้ว แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างก็ชื่นชมในความเมตตาของพระสงฆ์และความจงรักภักดีของช้างเผือก การเดินทางของทั้งสองยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาจะพบเจอกับเรื่องราวอะไรอีกบ้าง ในป่ากว้างใหญ่แห่งนี้ ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ ทุกย่างก้าวของพวกเขา เต็มไปด้วยความเมตตาและความหวัง และจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนอีกมากมาย เรื่องราวยังไม่จบ และแล้วการเดินทางอันยาวนานของพระสงฆ์และช้างเผือกก็ดำเนินมาถึงวาระสุดท้าย หลังจากช่วยเหลือผู้คนและสัตว์น้อยใหญ่มากมาย เผยแผ่พระธรรมคำสอนไปทั่วทุกหนแห่ง ทั้งสองได้เดินทางกลับสู่ป่าสงบที่พวกเขาเริ่มต้นการเดินทาง พระสงฆ์รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย สังขารเริ่มโรยราตามกาลเวลา ท่านรู้ว่าเวลาของท่านในโลกนี้ใกล้จะหมดลงแล้ว ณ ร่มโพธิ์ใหญ่ต้นเดิม ที่ท่านเคยนั่งสมาธิเมื่อแรกเริ่ม พระสงฆ์นั่งลงอย่างสงบ ช้างเผือกยืนอยู่เคียงข้างกาย ใช้งวงสัมผัสเบาๆที่จีวรของท่าน ราวกับรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลง พระสงฆ์ลืมตาขึ้น ทอดสายตาไปยังผืนป่าอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ท่านนึกถึงผู้คนมากมายที่เคยพบเจอ ถึงความทุกข์และความสุขที่ได้ร่วมแบ่งปัน ถึงความเมตตาและศรัทธาที่ได้รับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจัง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จิตใจของท่านสงบและปล่อยวาง ไม่มีความกังวลหรือความยึดมั่นในสิ่งใด ท่านหันไปมองช้างเผือก เพื่อนร่วมเดินทางผู้ซื่อสัตย์ ดวงตาของทั้งสองสบกัน สื่อถึงความผูกพันอันลึกซึ้ง ที่อยู่เหนือคำพูดใดๆ พระสงฆ์ยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วกล่าวด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า เจ้าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของอาตมา ช้างเผือกส่งเสียงร้องเบาๆในลำคอ ราวกับเป็นการตอบรับคำพูดนั้น แสงสุดท้ายของวันสาดส่องลงมายังผืนป่า เป็นสีทองอร่าม พระสงฆ์หลับตาลงอย่างสงบ ลมหายใจค่อยๆ แผ่วเบาลง จนกระทั่งดับสนิท ร่างของท่านสิ้นลม ช้างเผือกยืนนิ่งอยู่ข้างกาย น้ำตาค่อยๆไหลอาบแก้มของมัน ความเศร้าโศกปกคลุมทั่วบริเวณ เหล่าสัตว์ป่าที่เคยได้รับความเมตตาจากพระสงฆ์ต่างก็พากันมาแสดงความอาลัย พวกมันส่งเสียงร้องโหยหวน ก้องกังวานไปทั่วผืนป่า เวลาผ่านไป ชาวบ้านจากหมู่บ้านต่างๆ ที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากพระสงฆ์ทราบข่าวการจากไปของท่าน พวกเขาร่วมกันเดินทางมายังป่าสงบแห่งนี้ เพื่อเคารพศพของพระสงฆ์เป็นครั้งสุดท้าย พิธีศพถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ ท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคน ร่างของพระสงฆ์ถูกบรรจุไว้ในเจดีย์ที่สร้างขึ้นด้วยความเคารพและศรัทธา ช้างเผือกยังคงเฝ้าอยู่ที่เจดีย์ไม่ยอมจากไปไหน มันใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ในการปกป้องและดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ เรื่องราวของพระสงฆ์ผู้มีเมตตา และช้างเผือกผู้ซื่อสัตย์กลายเป็นตำนาน เล่าขานสืบต่อกันไป จากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คน ระลึกถึงคุณงามความดี และดำรงชีวิตด้วยความเมตตา กรุณา และเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ ต่อเพื่อนร่วมโลกทุกชีวิต แม้ว่าพระสงฆ์จะจากไปแล้ว แต่คุณธรรมและคำสอนของท่าน ยังคงอยู่ เป็นแสงนำทาง ให้กับผู้ที่ยังคงดำเนินชีวิตอยู่ต่อไป และช้างเผือก สัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และจงรักภักดี ก็ยังคงเป็นที่รักและเคารพ ของผู้คนตลอดไป จบ